กิจกรรมที่เกิดขึ้นภายใต้โครงการปฏิบัติการชุมชนพึ่งตนเองด้วยวิถีพอเพียงตำบลเกาะหมาก นั้นคือมีอาคารที่ใช้เป็นสถานที่ศึกษาดูงาน พูดคุยปรึกษาหารือ เกิดแปลงสาธิตการปลูกพืชที่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพืชพื้นบ้านและสมุนไพรท้องถิ่น เพื่อสาธิตการเลี้ยงสัตว์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เช่น การเลี้ยงปลาชนิดต่างๆ แปลงผัก และสาธิตการทำปุ๋ยหมักชีวภาพต่างๆ อีกทั้งยังมีการขยายพันธุ์พืช
เอ่อผม ชื่อนายวีรวัฒน์อมราพิทักษ์ครับ อยู่หมู่ที่สาม บ้านแหลมกรวดครับตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง เป็นแกนนำแล้วก็ ปฏิบัติงานก็ประจำอยู่ที่ที่ที่ศูนย์แห่งนี้ครับ ก็ก็มีหน้าที่เป็นวิทยากร นะเป็นวิทยากรแนะนำเกี่ยวกับ เรื่องของอาชีพเป็นส่วนใหญ่ครับ อย่างเช่นเรื่องของทางด้านการเกษตรพวกนี้ครับอย่างเช่นเรื่องการขยายพันธุ์ไม้เพราะว่าเรื่องของการการตอนการเพาะการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดพวกนี้แล้วก็การขยายพันธุ์ปลาพันธุ์สัตว์น้ำเพราะที่นี่มันมันเราเรามีอาชีพอยู่สองอย่างครับคือทะเลกับ กับป่า ตอนนี้ป่าก็คือสวนยางสวนปาล์มครับนาเนี่ยไม่ทำแล้วเลิกกันหมดแล้วครับนานี่ไม่ทำแล้วนะหลายปีสามสิบปีกว่าแล้วนาไม่ได้ทำอันนี้มีแต่ทะเลกับกับกับป่าครับทีนี้ผมก็ เอ่อเวลา เกษตรกรหรือชาวบ้านที่สนใจเนี่ยครับเข้ามาดูงานตรงเนี้ยก็มีหน้าที่ไป บรรยายบ้างไปให้ความรู้บ้าง แล้วก็ในเรื่องของทางด้านการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่เรื่องของการเพาะการปลูกการตอนนะการทำปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักสำหรับใช้ในการเกษตรการขยายพันธุ์ปลาน้ำจืดเช่นว่าพวก ปลานิลปลาในปลาตะเพียนพวกนี้ครับ แล้วก็มีปลาดุก ปลาดุกเนี่ยเราก็ได้มาเลี้ยงในในบ่อดินบ้าง ในในในท่อบ่อบ้างครับเพื่อเพื่อดูผลการเลี้ยงและดูต้นทุน ที่เขาเลี้ยงว่ามันมันมันต่างกันอย่างไรประหยัดอย่างไรครับแต่ลดค่าใช้จ่ายได้อย่างไรพวกนี้ครับแล้วก็ พวกนี้ชาวบ้านเมื่อรู้แล้วก็จะแล้วก็นำไปไปปฏิบัติที่บ้านไปทำที่บ้านนะครับในส่วนของปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมัก อี เอ็ม บอลแล้วก็ทำเพื่อเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยครับผม อาหารปลากินพืชอาหารปลากินเนื้อครับพวกนี้
อืม
ดีแล้วก็สอนให้เขาทำอาหารด้วยบางทีทำอาหารเองอาหารเสริมครับจากที่เราใช้อาหารกระสอบแล้ว
แล้วเลี้ยงบ่อแบบนี้มันโตช้านะครับ
เออตัวช้าหน่อยครับช้าช้า ช้าไม่มากครับแต่ว่าปลาดุกเนี่ย
อ๋อแล้ว
เราปกติเราเลี้ยงประมาณสัก สักสามเดือนกว่าๆอันนี้ก็
อ๋อ
ปลากระไปถ้าจับได้ก็สามตัวต่อกิโลนี่ประมาณห้าเดือนตัวนี้แต่ถ้าบ่อดินเนี่ยก็ประมาณสามเดือนเศษๆ
อ่า
สามตัวต่อกิโล
ตลาดก็รองรับอยู่แล้ว
รองรับอยู่แล้วครับตลาดวันนี้ทางนี้ทาง อย่างปลาทับทิมนี่อย่างผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบนี่ก็เลี้ยงอยู่บอกไปเลี้ยงอยู่ครับเพราะว่า
อ๋อครับ
ปลานิลปลาในตะเพียนขาวพวกนี้เป็นปลากินพืชครับพวกนี้ ปลากินพืชครับ ปลาดุกนี่เป็นประเภทปลากินเนื้อครับ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้น้ำยศอยู่มันเนี่ยมันจะเพิ่มออกซิเจนให้กับปลาปลาปลาพวกนี้ถ้าว่าน้ำเสียนี่จะตาย
เลยเหรอ
ตามเสียแต่ปลาดุกนี่ไม่พือกับปลาดุกนี่ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลย
อ่า
เราใช้ อี เอ็ม อี เอ็ม เนี่ยครับ อี เอ็ม เนี่ยน้ำมักชีวภาพมันใช้กับอาทิตย์ละสองครั้งประมาณสัก ครึ่งแก้วแก้ว
อ๋อใช่ทีละสองครั้งต่างอยู่นี่นะนะ
ครับอาทิตย์ละอ่า ก็คือใช้สองครั้งครับ
อืม
หวานตึกอะแต่ว่า
ขายได้ค่ายดีว่าลุงปลา
ส่วนมากคนจะถ้ามีซองยาก็คือเหลือปลาทับทิมก่อน
อะไรพิมพ์ก่อน
ครับปลาทับทิมก่อน
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเลยแต่เลยดูเก๋ห้าสิบห้าเท่าไหร่ ว่าเป็นพืช ครับเป็นส่วนขยายพันธุ์พืช อ่าเป็นพวกสมุนไพรครับ สมุนไพรเพราะตรงนี้เป็นเราเราเน้นเรื่องสมุนไพร ครับ
ทำไมครับ
อ่าเป็นเรา นี่เกิดเกิดขึ้นในการสวนสมุนไพรรวมเราในท้องถิ่นที่บางบางอันมันสูญหายไปบางอันก็เขานำมาจากข้างนอกบ้างในท้องถิ่นบ้างครับเพราะเรา
แล้ว ชาวบ้านมาเรียนรู้เยอะไหมครับเรื่อง
เรียนรู้ด้วยครับชาวบ้านนี่มาเรียนรู้มาเรียนรู้ รู้จักวิธีใช้แล้วก็ทำเป็นยา อย่างเช่นพวก อ่า พวกนู้นนะครับขมิ้นมะกรูดพวกเนี้ย เราทำเป็นน้ำมันนวด ทำเป็นน้ำมันนวดสมุนไพรเรามีหมอพื้นบ้านเลยครับเวลาเราจะทำน้ำมันนวดเราเชิญหมอพื้นบ้านมา เนี่ยทางโน้นทางบ้านผมมีหมอพื้นบ้านอยู่แล้วก็ มาทำน้ำมันนวดแจกจ่ายให้กับชาวบ้านบอก เขตเมื่อยปวดพวกนี้ครับเอาไปทาไปถู ครับ ครับตรงนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราขยายมาจาก ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงครับตรงนี้เป็นส่วนของครัวเรือนอาสาครับแล้วก็ ตรงนี้เป็น อ่า เป็นส่วนที่เราขยายมาเป็นเรื่องของขยายพันธุ์พืชเหมือนกันครับขยายพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ตรงนี้เรามีการเลี้ยงปลาดุกในบ่อครับแล้วก็มีมีพวกพืชผักสมุนไพรบ้าง
ปลาดุกตรงไหนครับพาไปดูหน่อยได้ไหม
แล้วก็ในบ่อนี้ในบ่อนี้ครับปลาดุกปลาดุกในบ่อนี้ อยู่อยู่ด้านนี้ครับปลาดุก ตรงนี้นี่ครับปลาดุกในนี้ครับ อาหารอยู่ด้านโน้นไม่ได้เอามาอาหารมัน ไม่ไม่จับไม่ได้ครับ เนี่ยครับเห็นอยู่ เอ้ย ติดมือแล้วครับนี่ครับนี่ เป็นบีบีครับปลาดุกนี่ เป็น ตรงนี้ผมผมจะเน้นในเรื่องของพืชผักที่ใช้จำเป็นในครัวเรือนครับตรงนี้อย่างเช่นพวก ขมิ้นเนี่ยขมิ้นครับ ขมิ้นพริก ใบกะเพราพวกนี้ครับตะไคร้ตะไคร้ด้านนู้นครับคือจะเน้นพวก ใช้ในครัวเรือนที่เราใช้ในในครัวเรือนใช้ประจำวันนะครับพวกนี้อย่างเนี้ยอย่างอย่างอย่างกะเพราเนี่ยครับมันมีเนี่ยครับกะเพราแดงกะเพราขาวพวกนี้ครับมีแล้วก็มี อ่า พริกอันนี้ครับ พริกไทยต้นพริกไทยตรงนี้ครับ กับพริกไทยขมิ้นด้านโน้นครับขมิ้น ต้นมะนาวเนี่ยครับมะนาว แล้วก็มีขมิ้นขมิ้นพวกนี้ขมิ้นผมเตรียมไว้เพื่อจะเพาะขยายพันธุ์ครับเนี่ย ขยายพันธุ์ พวกขิงพวกข่านี่ปลูกเป็นรั้วทำเป็นรั้วให้เป็นรั้วกินได้ครับ ซึ่งขยายมาจากองค์ความรู้ก็มาจากสวนสมุนไพรครับทางโน้นเหมือนกันขยายมาบ้านคุณอาสา ส่วนเราในการทำทุกครั้งเนี่ยครับในทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องให้ปลอดสารพิษมากที่สุด เป็น เชิงเกษตรอินทรีย์พวกนี้ครับแต่ว่าใช้ในครัวเรือนอย่างเช่นเราทำน้ำหมัก ที่จะมาใช้ในการ บำรุงดินครับลดบำรุงดินบำรุงต้นพืช น้ำหมักชีวภาพพวกนี้ครับ ทำขึ้นแล้วก็จากนี้ก็ยังแนะนำให้ชาวบ้าน เริ่มจากในครอบครัวก่อนเริ่มจากญาติพี่น้องก่อนอย่างเช่นทางด้านโน้น ด้านโน้นก็เตรียมไว้สำหรับปลูกมะนาวมะนาวตะไคร้พวกพืชผักต่างๆที่จะใช้ ใช้ใช้ใช้ในครัวเรือนด้วยทางนู้นนะครับแล้วก็จำหน่ายด้วย แต่ในส่วนของผมตรงเนี้ย จะเน้นในเรื่องของครัวเรือนแล้วก็เน้นในเรื่องของการผลิตอาหารอย่างเช่นต่อจากนี้ไปเราจะมี จะมีพวกพวกเห็ดพวกนี้ครับ ไก่ไข่พวกนี้ครับที่ที่เป็นอาหารเป็นแหล่งผลิตอาหารปลาจากเช่นมันมีปลาตอนนี้ปลาในท้องถิ่นเราก็มีเรามีตู้อบพลังแสงอาทิตย์ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนมาจากพลังงานจังหวัดพัทลุงครับอ่านั่นเดือนเชิญครับทางนี้ อันนี้ผมตากปลาไว้ กินเรื่องประหยัดมากที่สุดครับ ตากปลา จะทางนี้ก็ได้ครับมันรกหน่อย <laughs> เนี่ยครับมัน ตากปลาไว้ครับ ช่วงนี้ปลาได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะเป็นลมเป็นฝนครับเป็นเป็นฤดูกาลตรงนี้ครับ เป็นฤดูกาลลมฝนมันอาจจะได้น้อย แล้วก็ใช้บริโภคในครัวเรือน ขายบ้างพอเหลือก็ก็ขายบ้างครับ ส่วนเรื่องของพลังอันนี้เป็นส่วนของพลังงานอีกอันหนึ่งคือผมใช้เตาเผาถ่านตรงนู้นครับเตาเผาถ่านที่เราใช้กันอยู่ในบ้านเป็นการประหยัดประหยัดในค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเหมือนกันครับเตาเผาถ่านสองร้อยลิตรพลังงานจังหวัดเหมือนกันครับไออนุอนุเคราะห์มาสนับสนุนมาครับเป็นเตาเผาถ่านสองร้อยลิตรครับ ตัวนี้เป็นเตาใช้สำหรับ เผาไม้พวกนี้พวกเศษไม้ ใบไม้หญ้า ก็พวกนี้สามารถจะมาเผาให้เป็นถ่านได้โดยใช้เตาพลังงาน สองร้อยลิตรตัวนี้ครับประยุกต์ขึ้นมาใช้จาก หลุมถ่านสมัยก่อนเป็นเป็นเตา เผาถ่านสองร้อยลิตรจากไอ้ถังน้ำมัน ครับผมก็ ต่อยอดมาเป็นเรื่องของถ่านอัดแท่ง พลังงานเหมือนกันด้านโน้นกับด้านโน้น เป็นถ่านอัดแท่ง ครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ถ่านถ่านนี้ถ่านที่ อันนี้ถ่านที่ได้จากการเผาในเตาเผาถ่านสองร้อยลิตรครับถ่านพวกนี้ ทีนี้เราก็เอามาบดบดแล้วก็อัดด้วยตัวนี้ครับ อัดเป็นอัดเป็นก้อนเป็นแท่งขึ้นมาเนี่ยพวกนี้ครับ ประหยัดได้มากที่สุดเลยลดค่าใช้จ่ายได้มากที่สุดเลย ครับส่วนมากก็เป็นพวกมะนาวที่เขาปลูกเองอันนี้กินได้ทั้งปีครับต้นนี้สตอสตอปักใต้เนี่ยเป็นอาหารหลักเลยครับ พวกสตอครับ กิจกรรมทั้งหมดเนี่ยครับก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการพัฒนาศักยภาพองค์กรชุมชนครับ โดยภายใต้ สนับสนุนของ มูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ครับผม
ศูนย์เรียนรู้วิถีพอเพียงที่ชาวบ้านเป็นเจ้าของร่วมกันนั้น เกิดการเผยแพร่ความรู้ภูมิปัญญาตามวิถีพอเพียงสู่สาธารณะอย่างกว้างขวางและต่อเนื่อง และเกิดเป็นกองทุนหมุนเวียนเพื่อการส่งเสริมการดำรงชีพตามวิถีพอเพียงที่ยั่งยืน และทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน